ปฏิทินวัฒนธรรมเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลย เพราะว่าเป็นตัวฐานในการที่เราจะออกแบบสื่อประเภทต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะทำให้มีหน่วยการเรียนรู้ตามเวลาที่เหมาะสม และในหัวข้อที่เหมาะสมที่เด็กคุ้นเคยด้วย คนมักจะชอบพูดเสมอว่าเราอยากจะจัดการเรียนรู้มีหลักสูตร หรือมีสื่อที่เป็นเชิงบริบทหรือสะท้อนถึงพื้นที่ ปฏิทินวัฒนธรรมเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดเจนมาก เพราะว่าเวลาที่เราจะทำปฏิทินวัฒนธรรม นะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้อง มีคนอย่างน้อยนะคะในชุมชน หรือถ้าไม่ใช่เป็นคนในชุมชน ก็ต้องเป็นคนที่รู้จักชุมชนนั้นเป็นอย่างดี ในเรื่องของวิถีชีวิตและความเป็นอยู่วัฒนธรรม เวลาที่เราทำปฏิทินวัฒนธรรมเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือหนึ่งมีคนที่เราจะต้องมาพูดคุยกันและระดมความคิด การที่เราจะระดมความคิด เราจะต้องคิดว่าในชุมชนของเราเนี่ยมันมีงานกิจกรรมที่สามารถแยกเป็นหัวข้ออะไรได้บ้าง ซึ่งโดยปกติเรามักจะแยกออกเป็นหัวข้อกิจกรรมงานทางด้านการเกษตรนะคะ กิจกรรมในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม กิจกรรมยามว่าง การละเล่น อันนี้คือเป็นหมวดคร่าวๆ เพื่อทำให้เราคิดถึงกิจกรรมต่างๆได้ง่ายขึ้น เมื่อเราพูดถึงปฏิทินก็หมายความว่าในแต่ละช่วงเวลา ก็เช่นในปฏิทินเรามีทั้งหมด สิบสอง เดือน เราก็ตามปฏิทินไปเลยก็คือว่าในเดือนมกราคมเรามีกิจกรรมในหมวดนี้อย่างเช่นกิจกรรมด้านการเกษตรนะมีอะไรบ้าง ในหมวดในเรื่องของการละเล่นเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมีอะไรบ้าง ยามว่างมีอะไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราค่อยๆได้นั่งคิดกันเนี่ยเราจะได้หัวข้อหรือว่ากิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชุมชนของแต่ละชุมชนที่เราไปทำงานด้วย อย่างยกตัวอย่างเช่นเดือนมกราคมนะคะ เรามีอะไรบ้างทางด้านการเกษตร เรามีอะไรบ้างนะคะทางด้านของประเพณีวัฒนธรรมในงานด้านการเกษตรมกราคมอาจจะไม่มีอะไรเลย แต่ว่าในเดือนมกราคมอาจจะมีงานในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม เช่นกินวอหรือประเพณีปีใหม่ของชนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็กิจกรรมยามว่างนะคะสำหรับยามว่างของคนชนเผ่าหรือคนกลุ่มชาติพันธุ์ก็มักจะเป็นในเรื่องของการหาฟืนใช่ไหมการทอผ้าซึ่งจะทำในช่วงเวลานั้นนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคม ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกิดขึ้นนะคะ เวลาที่เราได้กิจกรรมออกมาแล้วในแต่ละหัวข้อยกตัวอย่าง กิจกรรมในช่วงของ เดือนมกราคม สมมติเราบอกว่าเรามีประเพณีเราเรียกว่ากินวอ เราก็ดูเลยว่ารายการที่กินวอเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการกินวอ อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างในกินวออาจจะเช่นมีการฆ่าหมูนะคะ มีการเต้นจะคือ อันนี้คือส่วนที่เราเรียกว่าเป็นกิจกรรมย่อยภายใต้หัวข้อที่เป็นหัวข้อกิจกรรมใหญ่ มันก็จะมีรายละเอียดเพื่อจะช่วยให้เราในการที่เราจะทำสื่อต่างๆได้ โดยที่เรามีกิจกรรมย่อยๆมาเมื่อเราได้ปฏิทินวัฒนธรรมแล้วเนี่ย ปฏิทินวัฒนธรรมแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน ปฏิทินวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับตัวนำทาง หรือเป็นตัวหลักในการที่เราจะทำสื่อว่าเราจะเลือกสื่อประเภทไหน สมมติว่าตอนนี้เราเลือกสื่อที่เป็นสื่อฉากภาพใหญ่ ในการที่เราจะทำฉากภาพใหญ่เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าฉากภาพใหญ่เนี่ยหมายถึงอะไร ฉากภาพใหญ่ก็เหมือนหมายถึงว่าเราถ่ายรูปนะคะ รูปหนึ่งได้ฉากภาพใหญ่ออกมาซึ่งมันมีกิจกรรมมากมายอยู่ในภาพเดียวกันนะคะ ในเวลาเดียวกันในเวลานั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงฉากภาพใหญ่ เราจะหมายถึงฉากภาพที่มีความกว้างประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซน แล้วก็มีความยาวมาประมาณสักหนึ่งเมตร และในนั้นก็จะมีภาพเยอะแยะมากมาย เราบอกว่าเราอาจจะเอากินวอเข้ามาเป็นฉากภาพใหญ่ ในประเพณีกินวอของเรา เนื่องจากเรามีรายการกิจกรรมย่อยๆอยู่ข้างใน เราก็จะสามารถที่จะดึงเอากิจกรรมย่อยๆเนี่ยใส่เข้าไป ในขณะเดียวกัน นอกจากจากการกินวอแล้วเนี่ย ในช่วงนั้นถ้าเราคิดว่าเราอยากจะใส่อย่างอื่นเข้าไปอีก ที่ในเป็นเวลาเดียวกัน เราก็จะสามารถใส่เติมเข้าไปได้ ถ้ามันอยู่ในภาพเดียวกันได้ แต่ในปกตินะโดยทั่วไปเนี่ยฉากภาพใหญ่เนี่ยเรามักจะมีกิจกรรมอยู่ในฉากภาพใหญ่ อย่างน้อยต้องมีสักประมาณ สิบหก กิจกรรม ถึง ยี่สิบ กิจกรรม ทีนี้ถ้าเราไม่อยากจะทำฉากภาพใหญ่ มาก เพราะว่าต้องมีงบประมาณจำกัดในการที่จะทำฉากภาพใหญ่ วิธีการก็คือให้มีหน่วยการเรียนหลายๆหน่วยอยู่ในฉากภาพเดียวกัน โดยปกติก็อาจจะมีสัก สี่ หน่วยการเรียนสำหรับชั้นอนุบาลในการที่เราจะทำฉากภาพใหญ่อันนี้ก็คือปฏิทินวัฒนธรรมที่เรานำมาใช้ในการทำสื่อที่เราเรียกว่าฉากภาพใหญ่หรือฉากภาพวัฒนธรรม